สวัสดีครับผมโอตะตัวปลอมวันนี้จะมาทำคลิปพูดถึงประเด็นที่ Taylor Swift เนี่ยเขาโดนติ่งวง BTS ลุมด่า และก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันว่าทำไมเจ๊เทเลอร์เขาถึงโดนติ่ง BTS ลุมด่าเนี่ยผมก็ต้องขอดักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีคนมาโวยวายว่าเฮ้ยทำไมชอบเหมารวมแฟนคลับอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้ช่องนี้เอาอีกแล้วคือต้องเข้าใจศัพท์ก่อนนะครับคำว่าติ่งเนี่ยเขาเอาไว้ใช้กับพวก toxic นะครับผมพวกแฟนคลับแย่ๆนะครับผมเพราะคำว่าติ่งเนี่ยมันคือไส้ติ่งนั่นเองใครเคยผ่าไส้ติ่งจะรู้นะครับว่าถ้าไม่ตัดไส้ติ่งออกมันก็จะมีปัญหากับร่างกายนะผมเป็นปัญหากับร่างกายซึ่งไอ้ติ่งพวกนี้นะครับไม่ว่าจะไปอยู่กับวงไหนมันก็จะมีปัญหากันทุกวงเพราะติ่งพวกนี้ไม่เคยมองเห็นปัญหาเลยนะครับและเขาจะมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความผิดของคนอื่นมากกว่าความผิดที่เขาทำนะครับผมเหมือนกับเรื่องที่เรากำลังจะพูดอยู่เนี่ยแหละนะครับเรื่องที่เจ๊เทเลอร์โดนติ่ง BTS ลุมด่าแล้วก็กำกับอีกทีนึงนะครับผมแฟนคลับไว้ใช้กับคนที่เขานิสัยดีเป็นแฟนคลับที่ดีผู้ตามที่ดีนะครับผมไม่สร้างปัญหาให้กับตัวศิลปินหรือวงต่างๆนะครับเขาจะใช้คำว่าแฟนคลับถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่พวกติ่งแบบนั้นก็อย่ามาร้อนในคลิปนี้นะผมเพราะแม้กระทั่งตัวคนพูดเองก็ยังแบ่งแยกไว้ชัดเจนว่าแบบไหนคือติ่งแบบไหนคือแฟนคลับถ้าตัวคุณเอาตัวเองไปไว้กับฝั่งติ่งก็อย่ามาโวยวายว่าทางผู้พูดเป็นคนใส่ร้ายคุณให้คุณดูแย่โอเคนะครับทีนี้ก็หุบปากและฟังนะครับผมเหตุการณ์ที่เจ๊เทเลอร์โดนติ่ง BTS ด่าเนี่ยมันเกิดมาจากงานแกรมมี่อวอร์ดในปี สองพันยี่สิบ นะครับผมซึ่งในปีนั้นเนี่ยก็มีวงต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับที่เข้าชิงรางวัลซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็มีเจ๊เทเลอร์กับ BTS นะครับที่เป็นตัวตั้งตัวตีกันมาเลยและในปีนั้นเองนะครับผมใครหลายๆคนก็คงคิดว่าฝั่ง BTS เนี่ยน่าจะได้รางวัลนะครับเพราะทาง Dynamite นะครับผมเพลงใหม่ของวง BTS เนี่ยเขาสามารถครองชาร์ตบน บี บี Hot นะครับผม บี บี Hot หนึ่งร้อย ได้หลายสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับแถมยังสามารถสร้างยอดวิวบน YouTube ไปได้มากกว่าร้อยล้านวิวกันเลยทีเดียวนะครับนอกเหนือจากการครองฮิตติดชาร์ตบน บี บี Hot หนึ่งร้อย แล้วยอดวิวก็สูงอีกแน่นอนครับติ่งเองเนี่ยก็มั่นใจสูงเลยครับว่า BTS ต้องได้รางวัลเพลงป๊อปปีนี้อย่างแน่นอน แต่ความฝันของติ่งก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยตรงกับความเป็นจริงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก่อนที่เพลง Dynamite จะออกมาเนี่ยเจ๊เทเลอร์แกก็ได้ปล่อยเพลงออกมาเหมือนกันนะผมถึงแม้ว่าตัวยอดวิวในเพลงเนี่ยจะไม่เยอะเท่ากับเพลง Dynamite นะครับแต่ก็ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าช่วงที่แกปล่อยออกมาสามารถสร้างกระแสได้เป็นอย่างมากแถมมามีกระแสในช่วงปลายปีอีกนะครับก่อนที่จะประกาศรางวัลอีกด้วยซ้ำนะผมซึ่งก็ทำให้รางวัลเนี่ยก็เริ่มสั่นคลอนแล้วนะครับแต่ทางติ่งก็บอกยันนะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่า BTS จะต้องคว้ารางวัลมาได้อย่างแน่นอนแต่หลังจากที่คิดแบบนั้นไปได้ไม่นานนะครับพอผลรางวัลมันออกมาบอกเลยนะครับผมว่า ทุกๆคนเนี่ยน่าเสียกันหมดเลยนะครับ เพราะคนที่ได้รางวัล Album of the Year ไปนะครับผม นั่นก็คือเจเทเลอร์ของเรานะครับ และหลังจากที่ผลมันออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ บอกเลยว่า โอ้โห ดราม่าหนักเลยครับ ทีนี้ดราม่าหนักดราม่ายาวเลยนะครับ บางคนก็ว่านะครับว่า เฮ้ย เจเทเลอร์จะได้ได้ไงวะ เพลงในอัลบั้มยอดวิวยังน้อยกว่า BTS อีก BTS เพลงเดียวได้ยอดวิวเกือบพันล้านอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น บ้างก็บอกว่าไอ้แกรมมี่อวอร์ดนะ มันชอบเหยียดชาวเอเชีย ที่มันไม่ให้ BTS เพราะมันชอบเหยียดนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็มีการเข้าไปด่าเจ๊เทเลอร์นะครับว่า เฮ้ยมันสมควรแล้วเหรอ คุณดีใจเหรอที่คุณได้รางวัลแบบนี้ คุณสนับสนุนการเหยียดเอเชียเหรอ จากการประกาศผลรางวัล Album of the Year นะครับผม อัลบั้มเพลง Pop of the Year นะครับ กลายเป็นการเหยียดชาวเอเชียไปแล้วนะครับ และทุกๆคนที่เป็นติ่ง BTS เนี่ยก็เข้าไปลุมด่าเจ๊แกเยอะมากนะครับ หาว่าเจ๊แกเป็นพวกเหยียดพวกข้างศาสนาข้างสีผิว ข้างนู่นข้างนี่ข้างนั่นดูถูกแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นนะครับชนิดที่ว่าประสาทแดกมากๆนะครับ นอกเหนือจากเจ๊เทเลอร์นะครับที่โดนด่าแล้วก็ต้องบอกเลยว่ายังมีคนอื่นโดนด่าไปด้วยนะครับ นั่นก็คือ lady gaga ของเรานั่นเองนะครับ เพราะว่าเจ๊ lady gaga ของเราเนี่ยดันนะครับผมดันไปได้ Best Pop นะครับผม Best Pop Music นะครับ จากเพลง Rain on Me ที่แปลเป็นภาษาไทยว่าฝนตกใส่ฉันนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะภาษาอังกฤษเพราะผมตกภาษาอังกฤษนะครับ ทักท้วงกันได้ ซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าติ่ง BTS ไม่พอใจเหมือนกันนะครับผม นอกจากจะโดนเจ๊เทเลอร์ปาดหน้าไปแล้ว ยังจะโดน lady gaga อีกนะครับ ติ่งเนี่ยก็ออกมาใช้มุกเดิมนะครับว่าเอ้ยยอดวิวเราเยอะกว่าเราต้องชนะสี่อย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับผม แต่ทีนี้คุณฟังให้ดีนะครับว่าสาขารางวัลที่เจ๊แกได้นะครับ เจ๊ lady gaga แกได้เนี่ยแกได้ในสาขา Best Pop Duo นะครับ Best Pop Duo คำว่า Duo คือ สอง คนนะครับผม สอง คนซึ่งใช่ครับ สอง คนในเพลงแกก็ร้องกัน สอง คนนะครับ แต่ไดนาไมต์ร้องมากกว่า สอง คนนะครับผม แน่นอนแหละว่าแกก็ต้องได้ไปนะครับ แต่จริงๆ รางวัลนี้มันก็มีกำกับไว้เหมือนกันนะครับ ว่ามีกรุ๊ปอ่า performance ด้วยนะครับผมก็ประมาณว่าทำเพลงแบบอ่าทำเพลงแบบกลุ่มอะไรแบบนี้นะครับผม ซึ่งหลังจากที่ตัวเจ๊แกได้ไปนะครับ เจ๊แกก็ไม่ได้ออกมาพูดหรือไม่ได้ออกมาเหยียดอะไรนะครับ แต่ชาวติ่งเนี่ยนะครับผมที่ไปด่าแกเหมือนกับเจ๊เทเลอร์เลยนะครับ หาว่าแกสมรู้ร่วมคิดกับเจ๊เทเลอร์ หาว่าแกเนี่ยสมรู้ร่วมคิดกับแกรมมี่อวอร์ดต้องการจะหักหน้าชาวเอเชีย ต้องการจะกดขี่ ต้องการจะทำให้โลกเนี่ยย้อนกลับไปในยุคเหยียดสีผิวเหยียดคนนู้นเหยียดคนนี้อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเอาตรงๆนะผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ประสาทแดกมากครับ เพราะว่าคือไอ้เพลง Rain on Me เนี่ยอาจจะไม่ได้มียอดวิวเยอะบน YouTube ก็จริงนะครับ แต่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมตามที่ผมเคยฟังข่าวมาเนี่ย เพลงนี้นะครับสามารถทำฮิตติดชาร์ตได้ยาวนานมากๆนะผม คือมันต้องวัดกันแบบนี้นะครับ พวกสาขาเพลงอะไรพวกนี้มันไม่ได้วัดแค่บน YouTube อย่างเดียว ใช่อยู่ว่าบน YouTube เนี่ยมันมียอดวิวเยอะ แต่ณที่อื่นนะครับผมที่มันเปิดให้ฟังเนี่ย มันก็มียอดวิวเยอะเช่นกันนะครับ อย่างพวก Spotify หรืออะไรแบบนี้ครับผม ซึ่งนอกเหนือจากตัวยอดวิวจากที่ต่างๆแล้วเนี่ยเขาก็จะไปวัดกันที่คุณภาพเพลงด้วยนะครับว่าคุณภาพของเครื่องดนตรีเครื่องเสียงในเพลงเนี่ยมันเป็นยังไงดนตรีเป็นยังไงการร้องเป็นยังไงเขาจะวัดกันที่ตรงนี้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่ยอดวิวอย่างเดียวแบบที่ติ่งเขามโนกันการด่าของติ่ง BTS ยังคงดำเนินต่อไปนะครับซึ่งคนที่โดนเป็นรายต่อไปนั่นก็คือ Billie Eilish ที่ชนะในสาขา Record of the Year ของ Grammy Award ซึ่งแน่นอนแหละครับว่า Billie Eilish โดนด่าด้วยเหตุผลที่ <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีเพียงเพราะว่า Grammy Award เนี่ยเขาไปโพสต์นะครับผมโพสต์แสดงความยินดีนะครับใน Twitter ไม่ไม่ใน Twitter ก็ ไอ จี เนี่ยแหละนะครับผมว่าเออยินดีด้วยนะที่ Taylor Swift Lady Gaga แล้วก็ Billie Eilish เนี่ยได้รางวัลซึ่งแน่นอนว่าพอมีชื่อ Billie Eilish เนี่ยโผล่เข้าไปใช่ไหมติ่ง BTS ก็เข้าไปลุมด่านะครับว่าภาคภูมิใจเหรอรู้สึกดีใจเหรอ Billie Eilish ไม่รู้สึกละอายบ้างเหรอที่เหยียดคนเอเชีย Billie Eilish ไม่รู้สึกแย่บ้างเหรอที่เหยียบย่ำคนเอเชียดูถูกคนเอเชียแบบนี้รู้สึกภาคภูมิใจกับรางวัลแบบนี้จริงๆเหรอแถม Billie Eilish ก็เพิ่งจะมาใหม่จะมาแซงหน้า BTS ได้ไง BTS ต้องดังกว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคือแบบ เอ้ยคือแบบประสาทแดกมากครับคือ Billie Eilish ก็คงจะคิดได้ใจเอ้านี่กูชนะสาขา Record of the Year กูผิดใช่ไหมเนี่ยคือทำอะไรผิดไม่เข้าใจงงแบบงงมากๆแค่ทาง Grammy Award มายินดีเฉยๆโพสต์ยินดีเฉยๆก็โดนด่าซะงั้นนะครับหลังจากที่ติ่ง BTS เนี่ยออกไปลุมด่าคนอยู่พักหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้วทางติ่งก็ประกาศสงบศึกโดยให้เหตุผลว่าจะไม่สนับสนุนงาน Grammy Award แล้วก็รายการ The Wicked อีกนะครับเพราะทั้งสองรายการเป็นพวกเหยียดเชื้อชาติเหยียดชาวเอเชียและทั้งหมดทั้งมวลหลังจากนี้จะไม่ยุ่งกับรายการอะไรแบบนี้อีกแล้วจะไม่สนับสนุน lady gaga ไม่สนับสนุน Taylor Swift ไม่สนับสนุน Billie Eilish ที่ชอบเหยียดเชื้อชาติอะไรแบบนี้ไม่มีสามัญสำนึกรู้ว่ารางวัลที่ได้มามาจากการเหยียดเชื้อชาติแต่ทั้งสามคนก็ยังดีใจนั่นแหละครับจนสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ยังไม่เลิกประสาทแดกประเด็นการด่าของติ่ง BTS เนี่ยยังไม่ได้หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับยังมีอีกหลายๆวงและอีกหลายๆบุคคลนะครับที่โดนติ่งเขาด่านะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมพอคลิปนี้พูดถึงแต่ตัวเจเทเลอร์แล้วก็งาน Grammy Award เนาะส่วนที่เหลือเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับงานนี้นะครับไว้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกทีนึงต้องบอกเลยนะครับว่าคลิปต่อไปที่จะทำเกี่ยวกับ BTS เนี่ย <laughs> ผมเชื่อว่าได้เลยนะครับว่าจะต้องมีเสียงแตกออกมาทั้งสองฝ่ายแน่นอนนะครับฝ่ายหนึ่งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมจะพูดในคลิปหน้านะครับเชื่อสิมันต้องเป็นแบบนั้นนะครับผมบางคนก็อาจจะรับความจริงไม่ได้ก็อาจจะบอกว่าผมใส่ร้ายก็ได้นะครับแต่เชื่อเถอะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในคลิปหน้าที่ผมกำลังจะทำนะมันคือความจริงของติ่งที่เคยทำไว้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปรอดูในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรผิดไปหรืออะไรพลาดไปก็สามารถติชมกันได้นะผมอย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับผมรออ่านอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับผมบ๊ายบายงื้อ